ถึงสถานการณ์ปัจจุบัน สาเหตุและปัญหา ของการเกิดโรคเอดส์และพฤติกรรมเสี่ยงนะคะในการมีเพศสัมพันธ์ 2 เพื่อให้ยาต้าน การปฏิบัติตนกรณีการเป็นโรคเอดส์และการอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยเอดส์ 3 เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถเป็นแกนนำโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน 100 คน โดยร่วมโครงการณห้องพุทธชาติ โรงเรียนนาบ่อคำวิทยาคม ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรแห่งนี้
นะครับแล้วก็วิทยากรที่เข้าอบรมในวันนี้นะครับ แล้วก็ น้องๆทุกท่านนะครับ นักเรียนชั้นม.3 ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ม.3 ก็ไว้ผมยาวแล้วแต่ก่อนนี่ม.3 นี่ไว้ผมสั้นมากเลยนะครับ <laughs> ก็โครงการในวันนี้นะครับก็เกิดขึ้นระหว่างโครงการ กองทุนสปสช.ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำนะครับ ก็คือ เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ถึง วัยรุ่นนะครับเข้าสู่วัยรุ่นนะบางคนอาจจะเข้าสู่วัยรุ่นตั้งแต่ม.2 ละม.3 ม.3 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ก็เป็นช่วงที่กำลังจะมีความรักรักยังไงรักให้ถูกต้องนะครับรักยังไงรักให้จบปริญญาตรีก่อน ในการโครงการที่ได้เรียนขอบคุณผู้ดำเนินการโครงการที่ได้เรียนกับผม มาเป็นประธานเปิดพิธีโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันโรคเอดส์ ประจำปี 2565 ในวันนี้ ตามที่ได้ฟังการเรียนเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่ได้รับความรู้และวิธีป้องกันโรคเอดส์ บัดนี้เป็นโอกาสอันดี กระผมขอเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันโรคเอดส์ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
พื้นธรณีให้แม่น้ำนี้แห่งเมืองบาดาลปรากฏตัวสาวปวาสนา ขอ ได้พอกัน ขอได้มีโอกาสมาไอ้ยาไอ้ยาตกลงว่าจีบมา สะพานกว้างไว้ให้รีบเดินอย่าเกินเดียวคนอื่นถ้ามาเดินแล้วก็น่าจะเสียใจ
Infection แปลว่าการติดเชื้อ เห็นไหมมองเห็นไหมข้างหลังมองเห็นไหมคะ นี่สายตายาวขนาด เพศสัมพันธ์จากเลือดจากแม่สู่ลูก เนาะการติดต่อนะคะ ทีนี้มันจะมีเชื้อโรคอยู่ หลายอย่างนะคะ นี่เรายกตัวอย่างมาก็คือ3อย่างก็คือเชื้อไวรัส ไวรัสเนี่ยได้แก่โรคอะไรบ้าง โรคอะไรบ้างข้างหน้าเราเห็นไหม โรคเริมโรค หูดหงอนไก่โรค เอดส์ ประมาณหนึ่งเลย เห็นไหม <laughs> เพราะว่าเขามาประเมินแล้วนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ที่อันดับหนึ่งเลยเขามา 2-3 รอบแล้ว ประมาณนั้นมันก็จะคือการติดเชื้อรานะคะ คลินิกของที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรนะมีชื่อว่าคลินิกเพชรรุ้งเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดเลยเนาะเขาจะเปิดทำการทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมง ถ้าใครอยากไปปรึกษาอะไรแบบ มันมีความ ก็มาปรึกษาได้ที่เพจคลินิก อีกอันนึงค่ะเพจคลินิกวัยรุ่นนะคะอันนี้เป็น Facebook เพจนะคะ ใช่ไหมก็จะเป็นรุ่นก่อนไม่ใช่รุ่นก่อน นะคะโรงพยาบาลกำแพงเพชรน้อง search เลยแล้วก็ เข้าไปกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยเพราะว่าอันนี้ ไม่ต้องเป็นโรคติดต่อก็ได้เป็นเกี่ยวกับ อยากฝังยาคุม หรือว่า ตอนนี้หนูเครียดมากเลยค่ะ เครียดแบบไบโพล่าหรืออะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็ปรึกษาได้นะคะ
เสริมเรื่องนึงยกเว้นเรื่องเงินนะลูก